สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะพาพี่น้องมากินนี้นะคะพี่น้อง ยอดกระเจี๊ยบแดงผัดใส่หมูสับนะคะพี่น้อง อันนี้มนทำ นี่เพื่อนทำนะพี่น้อง แกงเลียงกุ้งสดนะคะพี่น้อง กินกับ แล้วก็มีแคบควายนิดนึงนะคะพี่น้อง ทอดกรอบๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะคะพี่น้อง ก่อนจะกินก็มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะ เอาเลยเพื่อน ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง ยอดกระเจี๊ยบแดงผัดใส่หมูสับนะคะพี่น้อง ทำง่ายๆ อร่อยมาก มาค่ะพี่น้อง กินข้าวจ้อมกันนะคะเนาะ กินผักตี้ต่อแกงใส่กุ้ง <laughs> แล้วก็หนังป้องโค แล้วก็ยอดชมพูโคใส่งาปี้เนี่ยเนาะ นี่เพื่อนทำนะพี่น้อง มันยังไม่เคยกินแกงเลียงกุ้งสดนะ เพื่อนเขาอยากกิน เราไปตลาดกันในหมู่บ้านนะพี่น้อง ก็เลยซื้อมาทำกินกัน อร่อยดีนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเจอกับมนบ่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าคุณเลี้ยงเขาต้อง ไม่ได้มาที่บ้านเพื่อนเขา เขาต้องกลับไปเตรียมงานบวชลูกชายเขานะพี่น้อง พาลูกชายไปบวชนะคะพี่น้อง
บวชเณรด้วยเหรอ
บวชเณร
บวชหรือยังนะ บวช
อร่อยมากนะพี่น้อง แซ่บมาก แกงเลียงกุ้งสด อันนี้ก็เผ็ดนะพี่น้อง อร่อยดี แล้วก็อีกอย่าง ทำไมแลงไม่ตัดผม มี FC ถามมานะพี่น้อง มุนก็คุยกับเขาแล้ว เขาบอกว่า เพราะว่าถ้าเป็นงานบวชลูกชายเขา เขาต้องใส่ผ้าถุงนะคะพี่น้อง เขาบอกว่าอยากทำให้ลูกสักครั้งนะคะพี่น้อง เพราะเขาไม่มีพ่อ คนแดงเขาก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะคะพี่น้อง เขาต้องใส่ผ้าถุง ก็เลยจะปล่อยผมยาว ไว้ผมยาวนิดนึงยังไม่ตัดนะคะพี่น้อง ถ้าเสร็จงานบวชแล้วลูกชายแล้วเขาก็จะไปตัดนะคะพี่น้อง เพราะว่า บ้านเพื่อน หมู่บ้านเพื่อนเขากับหมู่บ้านคนแดงเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะพี่น้อง นั่งมอเตอร์ไซค์ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง มาคนเดียวแดงเขาก็ไม่กล้ามา เพราะว่ามันไกล ต้องมีคนแบบฝั่งคนแดงเขามาส่งอะไรอย่างเงี้ย เวลากลับก็เพื่อนเขาต้องไปส่งถึงครึ่งทางนะคะพี่น้อง ก็เลยต้อง นานๆ ทีก็จะมาหา เวลามาก็จะมาอยู่ที่หมู่บ้านเพื่อนเขานั้นนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่าไปกลับมันไกลนะคะพี่น้อง ค่าน้ำมันรถก็แพง อีกอย่างก็เขาก็ไม่กล้าไปกลับคนเดียวนะพี่น้อง มันไกล ถนนหนทางก็ไม่ค่อยดีนะคะพี่น้อง ถ้ากลับมาที่หมู่บ้านเพื่อนเขาก็จะมาอยู่นานๆ นะคะพี่น้อง ก็จะถ่ายทำคลิปให้พี่น้องดู แต่ช่วงนี้เขาก็จะยังไม่ค่อยว่างนะคะพี่น้อง ต้องเตรียมงานบวชลูกชายเขา เพราะว่าเขาอยู่ที่บ้านจะลงคลิปไม่ได้นะคะพี่น้อง ต้องมาในเมือง ไม่รู้ว่ามาในเมืองก็จะลงได้หรือเปล่า ซิ่นที่คนแดงเขาใส่ไว้ มันจะใช้ได้เป็นบางที่ บางที่นะคะพี่น้อง มันก็เหมือนเมืองไทยนะพี่น้อง ถ้าไปใกล้แบบว่าถ้าเราใช้ซิมทรูมูฟก็ต้องไปใกล้ แบบทรูมูฟอะไรเงี้ยพี่น้อง มันถึงจะ เน็ตมันถึงจะขึ้นแล้วก็จะแดงนิดนึง นะ ถ้างั้นไม่แดงก็มองเน็ตมัน อัปโหลดคลิปไม่ได้ แมลงวัน ที่หมู่บ้านคนแรกเขาไม่ค่อย มีที่ถ่ายทำนะคะพี่น้อง เพราะว่า มันไม่มีน้ำ ไม่มีแม่น้ำ ถ้าเป็นหมู่บ้านเพื่อนเขาก็จะไปหาปลา หาหอยอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง หาไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ย แถวหมู่บ้านคนเลี้ยงเขาไม่ค่อยมีนะพี่น้อง หาผักอะไรอย่างนี้นะพี่น้อง ถ้าไปบ้านเพื่อนนะ อร่อยมากนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้มนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ